โอเคครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel ฮะมา back to zero ดีกว่าฮะ back to zero ใครๆก็อยากรอ ซีรีส์นี้นะฮะบอกว่า พี่ทำไมไม่สร้างตัวเวลหนึ่งมา ทำไมพี่ทำไมไม่สร้างตัวมา ทำไมไม่สร้างตัวเวลหนึ่งมาพี่ผมจะทำไงเนี่ยผมเล่นไม่ได้เลยเนี่ยผมไม่พี่ไม่ทำให้ผมดูเนี่ยผมจะทำยังไงดีนะครับมา กูสร้างตัวเวลหนึ่งให้มึงดูแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันเวล27แล้วนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะสอน step เวลหนึ่งให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะสอน step เวลหนึ่งให้ฟังตั้งแต่สร้างตัวเลยนะครับสร้างตัวสร้างเป็นอยู่แล้วไม่ต้องสอนนะครับ เล่นโรงเรียนไหนก็ได้นะครับเล่นโรงเรียนไหนก็ได้นะครับเล่นโรงเรียนไหนก็ได้แล้วแต่ครับทุกโรงเรียนมีความโหดของแต่ละโรงเรียนนะครับ โอเคครับ พอสร้างตัวเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องไปเดินเก็บเวลเหมือนแลนจริงนะเสียเวลาครับไม่ต้องไปตีมอนตีอะไรเสียเวลามากครับพอเวลหนึ่งเสร็จปุ๊บดูไหมครับ เวลหนึ่งเสร็จปุ๊บครับไปที่สนามบอลเจอคนดีครับคุณดีนิโคตินนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณดีนิโคตินนะตอนนี้คุณได้ออก channel ของ TPGM Channel แล้วนะครับโอ้ซื้อ skill 47โอ้ให้ชุดด้วยโอ้ ให้เหรอพี่ผมเจอคนดีอ่ะผมเจอคนดีอ่ะโอ้โหใจดีจัง โอ้ใจดีจังโอ้โห ใจดีมากเลย โอ้ เลทต่ำ <laughs> พี่มันแย่ขนาดเลยเหรอโอเคดีพี่เสียตั้งรับ คือ ไม่ว่าคุณจะอยู่โรงเรียนไหนนะ <laughs> พี่ผมเสียไปเยอะแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่โรงเรียนฟีนิกซ์นะครับแล้วคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่โรงเรียนฟีนิกซ์หรือว่าคุณจะอยู่ MP หรือว่าคุณจะอยู่ SG นะครับคุณสามารถรับ quest ที่ตู้ได้ของ สมมติผมเป็นฟีนิกซ์ใช่ไหม พอเลเวล26ปุ๊บ ผมสามารถไปรับ quest ที่ตู้ SG ได้หรือตู้ MP ได้มันดีตรงนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณดีนิโคตินนะครับ สมมตินะครับสมมตินะครับ สมมติคุณเวลหนึ่งใช่ไหมคุณก็วิ่งไปเลยครับสมมติไป SG ดีกว่านะครับ SG จะมีคนเยอะนะครับไม่ว่าคุณจะสร้างของโรงเรียนไหนแนะนำให้คุณไป SG นะคุณดีนิโคตินนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ก็วันนี้มีร้านค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นร้านค้าที่ขึ้นตรงกับช่อง TPGM Channel ของผมนั่นเองนะครับคุณพัฒน์นะครับช่อง 85 นะครับ เสื้อปิกาจูคาถาเฟรนนะเปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับทุกวันนะครับ กดพ้อยทุกอย่างลด 15% ถูกกว่าซื้อเองแน่นอนนะครับให้ไปกดแม่ค้าได้เลยขาย M รับกลาง ID รับกลางไอเทมด้วยนะจ๊ะร้านค้าเราแทบจะเป็นร้านสะดวกซื้อไปแล้วครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาคุยกับแม่ค้าได้
โอเคครับตลาดคนจะเยอะหน่อยครับผู้เล่นใหม่ก็ฟังได้เลยนะครับเอาเป็นคลิปสั้นๆพอไม่ต้องเอาคลิปยาวนะครับ จะสอนนะครับตั้งแต่เวล1ถึงเลเวล70พอนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิป70ต่อไปค่อยว่ากันนะเอาเป็น2 part ไม่อยากทำคลิปย่อยเยอะนะครับ เอาไอ้คุณมาโรงเรียน MP ทำไมเนี่ย มาผิด <laughs> วิ่งผิด SG ครับ SG จะมีคนพาเด็กเวลเยอะสุดนะไม่เชื่อเชื่อใช่ไหมเชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อไปดูครับ พิสูจน์ด้วยตาตัวเองนะครับ ฟินิกอ่ะจะไม่ค่อยมีคนพาเด็กเวลครับเพราะส่วนมากเขาจะฟินิกก็ไป SG เหมือนกันนะครับ SG จะมีคนเล่นเยอะครับ SG กับ MP อ่ะมีคนเล่นเยอะครับ โอเคไป โอเควิ่งไปเลยครับเสียเวลานิดนึงครับเสียเวลานี่เป็นธนูนะธนูตัวหลักตัวรองพูดผิดตัวรองนะครับตัวรอง โอเควิ่งไปครับวิ่งไปไม่เสียเวลาครับดีใจมากเลยนะครับ ทำตัวเวลหนึ่งก่อนทำตัวเวลหนึ่งก่อนนะฮะทำตัวเวลหนึ่งก่อนเดี๋ยวบอกพี่มึงมีคนให้ของเซิร์ฟนี้มีคนดีเยอะนะบอกเลยเซิร์ฟนี้มีคนดีเยอะครับเกรียนก็เยอะเหมือนกันครับคนดีก็เยอะเนาะ วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลย มีคนเวลไหมเนาะ มีคนเวลไหมเนาะ มันอาจจะดึกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับไม่ว่าโรงเรียนไหนนะครับเขาก็จะมาพากันเวลที่นี่ครับเห็นไหม เห็นไหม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  เวลหนึ่งวิ่งมาสนามบอลนะครับวิ่งเวล หนึ่งนะครับ ให้วิ่งมาสนามบอลจะมีคนพาคุณเวลครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะมีคนพาคุณเวลนะครับจะมีคนพาคุณทำ quest จะมีคนพาคุณทำนู่นทำนี่นะครับ เขาบอกให้ไปนอกโรงเรียนครับที่นี่มีคนดีเยอะนะครับที่อย่างที่บอกครับไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปตีมอนนะครับไม่ต้องไปหาอาวุธไม่ต้องไปหาชุดนะครับให้ทำตามที่ผมบอกได้เลยนะจะง่ายมากกว่าครับจะง่ายนะจะง่ายนะครับจะง่าย part นี้เอาเป็นเวล1ถึงเวล70พอนะครับเอาเป็นเวล1ถึงเวล70พอเนาะนะครับ ประมาณนี้สั้นๆนะครับสั้นๆนะครับ โอเคนะครับ พอถามพี่ อันนี้ลืมดูลืมบอกครับลืมบอกนะครับอันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่โรงเรียนไหนคุณสามารถนะครับรับ quest ที่หน้าตู้ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกลับไปรับที่สถาบันเรานะโอเคไหม โอเคพอเข้าใจแล้วนะครับ ก็นะครับพอออกนอกเรียนเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปสามแยกนะครับให้ไปสามแยกนะครับ สามแยกตรงไหน ในสามแยกเนี่ยมันจะมีคนเวลตลอดนะครับมันจะมีคนเวลตลอดเวลตั้งแต่26ถึง70นะครับเอาเต็มที่70พอนะครับ70พอเอาให้ได้ skill 6เอาให้ได้ skill 6 7พอแล้วก็ทำ quest เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ70ไปศูนย์การค้านะครับ สามารถพี่ถ้าผมออกมานอกเรียนแล้วผมจะไปเวลตรงไหนได้บ้างนะครับ1จุดนะครับ จุดแรกตรงนี้นะครับทางแยกขวาตรงนี้นะครับดูเมาส์นะดูเมาส์ช้าๆครับตรงนี้1นะครับ2ตรงนี้ครับ3ตรงนี้ครับ4ตรงนี้นะครับ5ตรงนี้นะครับ6ตรงนี้7ตรงนี้นะครับมี7จุดอ่ะ มี7จุดอ่ะจุดหลักๆที่คนฟาร์มนะมี7จุดนะครับยังไม่ได้นับจุดย่อยๆที่เขา ฟาร์มกันอยู่แถวนี้นะยังไม่ได้นับจุดย่อยนะจุดหลักๆมีอยู่7จุดครับมีอยู่7จุดนะฟังไว้ให้ดีนะครับแล้วไม่ต้องไปถามนะพี่ผมเวลนี้ทำไงดีผมเวลนี้ทำไงดีคุณดูคลิปผมจบจริงปะเนี่ยนะครับดูคลิปผมจบจริงหรือเปล่านะครับนะอันนี้เป็นคลิปเด็กใหม่เลยให้เฉพาะเด็กใหม่นะครับผู้เล่นเก่าไม่ต้องดูนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูคร่าวๆนะครับตี้หนึ่งตี้นะว่าเขาเวลตรงไหนนะประมาณนี้ยืนได้70ผมเคยยืนนะไอตัวดาบ TPGM ผมอะผมยืนที่3แยกจน90อะนะครับ ผมยืนจน90อะ เชื่อไหมผมยังไม่อยากเชื่อเลยนะครับผมยืนจน90อะ <laughs> มึงก็ยืนโหดเกินพี่ยืนจน90ผมยืนที่นี่จน90นะเพราะยามมันตีได้ถึงเลเวล90ครับนะแล้วแต่นะครับถ้าคุณไม่โดนเตะนะแต่ส่วนมากเขาจะเตะพวกเวล70กว่าเขาก็เตะแล้วนะครับ70กว่าก็พอแล้วนะครับไปดูนะครับไปดู ครับอย่าลืมนะครับมี1จุดตรงนี้นะครับ1จุดตรงนี้2จุดตรงนี้นะครับ3จุดตรงนี้4จุดตรงนี้นะครับ5จุดตรงนี้6จุดตรงนี้7จุดตรงนี้นะครับ สามารถเรียกคนมาฟาร์มได้สมมติพี่มันไม่มีตี้ทำไงดีคุณก็โข่งเลยครับนะครับหาซื้อโทรโข่งหรือว่าหาของพี่ฟาร์มไหมฟาร์มไหมหาคนฟาร์มนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนฟาร์มเองเนาะ หรือไม่ก็จะเจอผู้ใหญ่ใจดีอ่ะเห็นไหมจะมีครับจะมีตี้แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับก็จะมีตี้แบบนี้นะจ๊ะ นี่อย่างนี้ครับนี่เขาก็จะคอยช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับพวกนี้ใจดีครับนิสัยดีนะครับ นิสัยดีนิสัยดีนะครับอันนี้กิวผมอันนี้กิวผมนะครับกิวผม อย่าทักกูนะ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 เอากิวผมสองคนเลยนะครับ38เลยเหรอ เฮ้ย นะครับอันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลยเนี่ยงอน G80B ทำไมอะ ไปศูนย์นะครับ การค้าโอเคนะครับ ดาบสวยดาบสวยนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมโอเคครับ คุณยังไม่รู้ตัวใช่ไหมนี่คุณยังไม่รู้ตัวใช่ไหมหัวกิวคุยคุณอยู่เนี่ยฮะ ฮะ กด M อ๋อ โอเค อ๋อครับครับโอเคครับ โอเคครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้มีคนแนะนำนะมีคนแนะนำใช่ไหม โอเคครับ โอเคครับ <laughs> แกล้งโง่แกล้งโง่ แกล้งโง่ <laughs> จะวิ่งตามมาบอกว่าวะ <laughs> เห็นไหมจะมีหนึ่งตี้นะผมบอกแล้วจะมีตี้ตลอดนะขึ้นอยู่กับดวงคุณว่าคุณจะมีตี้หรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับดวงคุณนะ ไอ้ยาดาบสวยนี่ว่า นะครับดาบสวยนี่นะครับแต่พลังงานต่ำไปหน่อยนึงโอเคใช้ได้เลยครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ complain ไปเรื่อย <laughs> ชีวิต TPGM คือ complain ไปเรื่อยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเวล1ถึงเวล70นะครับเวล1ถึงเวล90ดีกว่านะครับอยู่ที่นี่ได้นะครับ1ถึง90ดีกว่าอยู่นี่ได้นะครับแล้วแต่ จะอยู่หรือจะเข้าศูนย์ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับฝากไว้ก่อนสำหรับคลิปแรกเนาะ โอเคใส่ชุดก่อนเดี๋ยวตายครับโอเคถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเวล1ถึงเวล70หรือ90ก็ทักมาได้เดี๋ยวแบบต่อไปจะเป็นศูนย์การค้าแล้วนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายใครสงสัยไงถามได้เลยนะครับแต่อย่าถามหลายรอบกูขี้เกียจตอบกูเหนื่อย โอเคครับประมาณนี้